เทรนด์หนึ่งที่ผมคิดว่าเฮ้ยน่าสนใจไม่แพ้กันก็คือเทรนด์ของคนยุค Gen Z กับ Gen Alpha ครับ คือเราบอกว่าบางครอบครัวก็ยังคงมีลูกอยู่เนาะแล้วลูกหลานเนี่ยที่โตขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยเป็นความกังวลครับที่อาจจะเจอแบบนี้แหละที่ เกิดความกังวลนะเพราะว่าคนยุคใหม่นะโดยเฉพาะ Gen Z นะหรือ Gen Alpha เนี่ยเขาเกิดมาในช่วงยุคที่แบบโอ้โห ลองคิดย้อนกลับไปนะ เจอโควิดเจอเรื่องของภัยธรรมชาติเจอ อะไรที่มันแบบ เขาเรียกว่าเกินจะรับไหวนะไม่ว่าจะเป็นภัยเศรษฐกิจนะตอนนี้หลายคนหันไปหันมาก็บอกโอ้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี ค้าขายไม่ค่อยดีซื้อของขายของก็หาแต่ของถูกนะ มันก็เลยเป็นเหตุให้เกิดขึ้นว่าวัยรุ่นชาวจีนเนี่ย กลุ่มหนึ่งเนี่ยไม่ใช่กลุ่มหนึ่งละกลุ่มใหญ่เลยแหละกลุ่มนี้ณปัจจุบันนะวัยรุ่นเนี่ยเขามี เทรนด์ใหม่เขาเรียกว่าแข่งกันออมเงินครับ คือจีนเนี่ยก่อนหน้านี้นะเราจะบอกว่าโอ้โห ชาวจีนเนี่ยสเปนไม่อั้นจ่ายไม่อั้นนะแต่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่า เด็กยุคใหม่ไม่ได้คิดแบบนี้แล้วเพราะเศรษฐกิจจีนไม่ได้เป็นแบบที่เขาเคยเจอเมื่อยุคที่แล้วนะ Gen Alpha Gen Z เดี๋ยวนี้เนี่ยเริ่มเป็นแบบนี้แล้วเริ่มต้นที่จีนนะครับก็คือว่า เขาพากัน ออมเงินเก็บเงินนะครับเพราะเขาไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ย จะทำยังไงดีเพื่อที่จะ secure ตัวเองก็จะคล้ายๆกับแนวความคิดของดิ้งนะนั่นแหละครับก็คือว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะสามารถดูแลตัวเองไปในอนาคตได้ไหม ค่าใช้จ่ายก็แพงมากขึ้น เขาเรียกว่าเงินที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันก็สูงขึ้นไหนจะค่าที่พักไหนจะค่าเดินทางเพราะฉะนั้นเขาเลือกที่จะเก็บเงินดีกว่านะมีการยกตัวอย่าง หญิงสาววัย 26 ปีนะ คนหนึ่งแล้วกัน แกใช้ account ชื่อว่า Little เซี่ยเซี่ยนะออกมาบอกว่า พยายามที่จะ จำกัดการใช้เงินนะเขาบอกว่าเขาสามารถที่จะใช้เงินได้เพียงแค่300หยวน ต่อเดือนโอ้โห300หยวนก็ประมาณสัก 1,500 บาทเอง เฉลี่ยวันหนึ่งใช้50บาท โอ้โหต้องบอกเลยว่าประหยัดสุดๆนะ ประหยัดสุดๆเพื่ออะไรเพื่อที่จะเก็บเงินของตัวเองเนี่ยออมเงินของตัวเองนะ ให้สามารถที่จะใช้ชีวิตในจีนแล้ว ก็ใช้อยู่ในโลกได้ซึ่งเทรนด์นี้มันเกิดขึ้นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับว่าเฮ้ยมันเริ่มเก็บไม่ไหวนะแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่จะไป อยากจะไปซื้อของนู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็เริ่มเปลี่ยนไปนะครับซึ่งมันมีข้อมูลออกมาครับว่ามีรายงานว่าตัวเลขเงินฝากในประเทศจีนนะไตรมาสแรกไตรมาสเดียวนะปี 2024 เนี่ยพบว่าเติบโตขึ้น 11.8% แล้วก็ เราจะเห็นว่าถึงแม้ว่า GDP ของจีนเนี่ยจะเติบโตขึ้น 5.3 แต่ว่าคนรุ่นใหม่ไม่ค่อย spend ครับ ก็จะมี เฉพาะคนรุ่นหนึ่งนะที่ยังคง spend ตัวเขาเรียกว่า spend เงินอยู่ แต่ว่ารายได้เนี่ยมันก็ลดน้อยถอยลงเนาะ มันก็เลยทำให้ เด็ก ที่จบมาใหม่เนี่ยเริ่มหางานยากขึ้นครับ เทรนด์ที่มันเกิดขึ้นอันนึงที่ผมไปได้ยินมาเราเรียกว่าวัยรุ่น B1 B2 ครับ อันเนี้ยเริ่มเกิดขึ้นแล้ว ก็คือพอจบมาแล้วเนี่ยหางานยากครับ ในจีนเนาะ การแข่งขันมันสูงไง 1,400 ล้านคนนะ ทุกปีก็ถูกผลิตคนขึ้นมา แล้วก็พบว่ารายได้เนี่ยมันไม่พอเพียงนะ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆ เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ เกิดการว่างงานครับ การว่างงานเนี่ยมันสูงถึงประมาณสัก 14.2% นะ แล้วลองคิดดูปีถัดไปก็มีคนจบใหม่ เด็กจบใหม่ก็ออกมา เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ไปที่จีนนะจะเห็นเลยครับว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยถ้าเกิดได้งานแล้วจะรักงานมากจะแบบโอ้โหทำงานเกินหน้าที่เรียกว่าจ้างร้อย จ้างร้อยเต้นล้านอ่ะหมายถึงว่าไม่อยากจะสูญเสียงานเพราะว่าเขามีค่าใช้จ่ายประจำนะครับ ก็เลยเกิดเทรนด์ที่อยากจะเล่าคือเรียกว่าเทรนด์ B1 B2 แล้วกัน เทรนด์นี้เป็นยังไงครับ ก็คือ ไม่ซื้อแล้วพวกสินค้า luxury ตั้งแต่ชั้น 1 จนถึงชั้น 2 ชั้น 3 เงี้ยไม่ซื้อชั้นซื้อชั้นใต้ดิน ก็คือที่ห้างที่เมืองนอกในจีนนะครับ ชั้น B1 B2 ก็จะขายของถูก จะขายเสื้อผ้า ราคาไม่แพง เขาก็เลยแข่งกันครับที่จะใช้ สินค้าราคาเขาเรียกว่าประหยัดนะครับ ก็เป็นเศรษฐกิจ B1 B2 กินช็อปถูกนะครับ ซื้อของใช้จ่ายแบบประหยัดนะ อันนี้ก็เป็นเทรนด์หนึ่งครับที่เริ่มเข้ามามีอิทธิพลในจีนนะ ซึ่งผมเชื่อว่าอีกสักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะเริ่มกระจายตัว เพราะว่าคนกลุ่ม Gen Z เนี่ยก็จะเริ่ม เขาเรียกว่าเจอปัญหานี้คล้ายๆกันนะในหลายๆประเทศนะครับ แล้วก็ หนี้ครัวเรือนอะไรพวกนี้หรือหนี้ส่วนตัวเนี่ยมันก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะหลายคนก็ เขาเรียกว่าประสบปัญหานี้นะแล้วก็รายได้ต่ำอย่างในเมืองไทยเองก็ยังมีปัญหาเรื่องของรายได้กันอยู่นะครับ จริงๆก็ลองดูนะครับว่าเฮ้ยจะทำยังไงเพื่อที่จะออมเงินได้หรือว่านำเงินที่เราใช้เนี่ยมาใช้ให้อย่างเหมาะสม จริงๆเคยทำเราเรียกว่าคลิปสั้นที่ผมเคยเล่าวิธีการเก็บเงิน5ขวดนะ5ขวดโหลว่าจะเก็บเงินยังไงใช้จ่ายยังไงง่ายที่สุดก็คือการจดครับจดว่าเฮ้ย ใช้จ่ายยังไง โดยเฉพาะการซื้อของที่ไม่จำเป็นแบบงงๆเช่นการซื้อกาแฟ นะครับชานมไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยนะจริงๆผมก็เข้าใจนะมันก็ดีต่อใจนะบางทีก็ได้คูปองมากดมาราคาไม่แพงแต่ว่าพอรวมๆกันบางทีมันก็เป็นเงินมหาศาลนะแล้วก็อาจจะทำลายสุขภาพด้วยยังไงลองดูครับว่าเราจะใช้จ่ายยังไงให้เหมาะสมนะครับแล้วก็ถ้าเราลองจดเราจะรู้เลยว่ามันมีค่าใช้จ่ายบางอย่างครับที่มันไม่จำเป็นหรือว่าไม่พึงจ่ายนะครับก็ไม่ได้แปลว่าเราไม่ควรใช้นะ ก็นานๆใช้ทีไปกินบุฟเฟ่บ้าง หรือว่าไปใช้ชีวิตบ้าง มีความสุขกับเพื่อนๆบ้างนะ แต่ว่าบางทีก็ถ้าจดไว้มันก็จะช่วยให้เรารู้ แล้วก็นำเงินบางส่วนครับไปออม บ้างนะครับ โดยซื้อสินทรัพย์ที่เราคิดว่ามันสามารถคงมูลค่าได้นะ ตอนนี้ก็เห็นราคาทองราคาคริปโตเคอเรนซีหลายตัวเนี่ยก็ กลายเป็นเรียกว่า safe haven นะเก็บเงินในนั้นได้ก็ลองดูนะครับว่าเราสามารถที่จะปันเงินไปสะสมไว้ในทรัพย์สินที่คงมูลค่าได้หรือเปล่านะครับ ก็ลองดูครับก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งวิธีการที่จะช่วยให้เราสามารถที่จะรักษามูลค่าของเงินที่เราเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานแล้วเอามาใช้ได้ในอนาคตนะครับ ก็ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวดีๆครับที่